มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิประนมมือครับ
ครับ ตอนนี้ประธานในพิธีพระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณท่านพระพรหมเวทีเจ้าคณะภาคสิบห้า เจ้าวาดวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรวิหาร เดินทางมาถึงมณฑลพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโยม นะครับตอนนี้โยมพนมมือไว้พระเดชพระคุณหลวงตาม้ากำลังทำสามีจิกรรมนะครับถวายสักการะต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพรหมเวทีนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะให้คุณธนสารเซ็งรักษา นะครับดำเนินขั้นตอนพิธีการนะครับ รบกวนนะครับโยมถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับถอยออกหน่อยที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ไม่มีบัตรนะครับขอความกรุณานะครับเพื่อความปลอดภัย
กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเวทีเจ้าคณะภาคสิบห้าเจ้าวาดวัดพระปฐมเจดีย์ในนามคณะศิษย์พุทธพรหมปัญโญ ในพระเดชพระคุณพระอาจารย์วรงคตวิริยธโร ขอถวายสักการะพระเดชพระคุณหลวงพ่อในฐานะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้การอุปถัมภ์ในการประกอบพิธีเททองหล่อรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญหน้าตักห้านิ้วส่วนศีรษะในวันนี้ซึ่งเป็นดำริในพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์พระอาจารย์วรงคตวิริยธโร จะสร้างรูปลักษณ์สัญลักษณ์ของครูบาอาจารย์ที่มีมหาชนผู้เป็นคณะศิษย์ปรารถนาจะประดิษฐานไว้ที่สถานธรรมสาขาสันป่าตองซึ่งเป็นสาขาในการปฏิบัติธรรมและเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมในพระเดชพระคุณพระอาจารย์วรงคตวิริยธโร ในการนี้เกล้ากับผมทั้งหลายในฐานะคณะศิษย์ในพระเดชพระคุณ พระอาจารย์วรงคตวิริยธโรกราบขอบพระคุณและกราบขอบเมตตาที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้ความสำคัญและให้การเมตตาอุปถัมภ์ในการประกอบพิธีในครั้งนี้ทั้งอนุญาตให้ใช้สถานที่วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารในการประกอบพิธีเททองและตั้งกองอำนวยการเพื่อบอกบุญเชิญชวนศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทมาร่วมด้วยช่วยกันในการหล่อรูปบุรพาจารย์ในครั้งนี้ ในการนี้เกล้ากับผม ขออนุญาตให้พระเดชพระคุณได้เมตตาสงเคราะห์กล่าวสมโมชนียกถา และ พวกข้าพเจ้าจะแสดงตนเป็นพุทธมามกะ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเวทีจุดกระบะธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาในการประกอบพิธีบวงสรวงและเททองพระเดชพระคุณหลวงปู่ดู่สืบต่อไปครับ
ขอความดีงาม จงบังเกิดมี แก่ท่าน พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย โดยทั่วกัน ญาติโยม ที่มาร่วมกัน ในพิธีหล่อ เศียร หลวงปู่ดู ซึ่งเป็นพระสงฆ์ เป็นที่เคารพนับถือ ของบรรดา ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย โยมมากันเป็นจำนวนมาก มาที่วัดพระปฐม มา เอาไม้มาใหม่ มาร่วมในพิธีหล่อ เศียรร่วมกัน อาตมายังพูดอะไรมากไม่ได้ แต่เพียงแต่แนะนำญาติโยม ที่มาในที่นี้ ร่วม ในพิธีของวัดพระปฐมเจดีย์ อันดับแรก ก็กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ก่อนที่จะกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ได้เวลา เคารพธงชาติแต่โยมไม่ต้องลุกขึ้นหรอก ยืนนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆนึกถึงพระเจ้าแผ่นดิน เสร็จแล้วขอญาติโยมทุกท่าน กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะตั้งใจถวายในหลวง ในหลวง พุทธมามกะเป็นสิ่งที่สูงสุด ในหลวงเป็นบุคคลที่สูงสุด เราได้ถวายสิ่งที่สูงสุด แก่บุคคลที่สูงสุด ชีวิตของเราจะถึงความสูงสุดตามที่เราได้ปรารถนา ขอญาติโยมทุกท่านตั้งใจว่าตามอาตมานะ ว่าดังๆ เอเตมะยังพันเต
เอเตมยังพันเต
สุจิละปะลินิพุตัมปี
สุจิระปรินิพุตตัมปิ
ตังภควันตังสรณังคัจฉามะ
ตังภควันตังสรณังคัจฉามะ
ธัมมันจะสังฆัญจะ
ธัมมันจะสังฆัญจะ
พุทธมามกาติโน
พุทธมามกาติโน
สังโฆทาเลตุ
สังโฆทาเรตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
ขอถึงซึ่งผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
แม้ปรินิพพานไปนานแล้ว
แม้ปรินิพพานไปนานแล้ว
ขอถึงพระธรรม
ขอถึงพระธรรม
และขอถึงพระสงฆ์
และขอถึงพระสงฆ์
เป็นที่พึ่งตลอดชีวิต
เป็นที่พึ่งตลอดชีวิต
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า
จงจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า
เป็นพุทธมามกะ
เป็นพุทธมามกะ
ตั้งแต่บัดนี้ตลอดไป
ตั้งแต่บัดนี้ตลอดไป
และขอทุกท่านสงบจิต ตั้งใจอุทิศพุทธมามกะที่เราได้ปฏิญาณตน ตั้งใจถวายในหลวง เป็นเวลาเก้าวินาที เสร็จแล้วขอทุกท่านเปล่งวาจาสาธุถวายในหลวงสามครั้ง
สาธุ สาธุ สาธุ
สุดยอดของการทำความดีในวันนี้ วันนี้ญาติโยมทั้งหลาย มาร่วม กันหล่อ หลวงพ่อดู่ ถามว่าโยมมาหล่อเนี่ย โยมต้องทำอะไรบ้าง อันดับแรกก็นั่งใจตั้งใจสงบจิต แล้วก่อนที่ในช่างเขาจะเอา ทองหล่อลงไปในเบ้า เราทั้งหมดก็มีจิตเป็นอันเดียวกัน กล่าวคำพร้อมกัน ว่าสังโฆโลเกอุปันโน สังโฆโลเกอุปันโน นี่เรียนก่อนเรียนเรียนก่อน พอเสร็จแล้วว่าพร้อมกัน ก็แสดงว่าทุกคนมีส่วนมาร่วมหล่อหลวงปู่ดู่ซึ่งท่านเป็นพระสงฆ์ สังโฆนี่ก็พระสงฆ์ โลเกก็ในโลก อุปันโนก็เกิดขึ้น ทั้งหมดจะเกิดขึ้นเป็นส่วนๆหกส่วนด้วยกัน วันนี้หล่อส่วนเศียร เป็นส่วนแรก คนเราเกิดแต่ก็เรียกว่าหัวเกิดก่อน ออกมาก็หัวออกก่อน เพราะฉะนั้นเราก็หล่อส่วนเศียรก่อน ฉะนั้นเราทั้งหลายที่มาร่วมกัน ก็ว่าพร้อมกันอ้าวโยมเรียนเรียนว่าตามอาตมา พุทโธโลเกอุปันโน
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 เดี๋ยวขออภัยสังโฆสังโฆ สังโฆโลเกอุปันโน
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 อ้าวทีนี้ทดสอบว่าเรียนจบไหมเอาว่าพร้อมกัน
สังโฆโลเกอุปันโน สังโฆโลเกอุปันโน สังโฆโลเกอุปันโน
อ้าวทุกคนเรียนจบแล้วก็เอาไว้ใช้ท่องตลอดไปเลยล่ะ
สาธุครับ
ชาตินี้ทั้งชาติถ้ายังไม่ตายก็สังโฆโลเกอุปันโน
สาธุครับ
หมายความว่าพระสงฆ์เกิดขึ้นแล้วในโลก แล้วก็เกิดขึ้นแล้วก็เป็นที่เคารพนับถือพระสงฆ์องค์เดียวเนี่ยเราวันนี้มากราบไหว้กันโอ้เป็นพันหลายพันเลย ใช่ไหม แต่ว่าพระสงฆ์จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยพวกเราพวกช่าง ได้ทำการหล่อให้เป็นองค์เป็นรูปขึ้นมาเอาไว้เป็นที่สักการะ ฉะนั้นอาตมาในฐานะเป็นเจ้าของบ้าน ผู้ที่ได้มาร่วม หล่อในที่นี้ที่เราเรียกกันว่าหลวงพ่อม้า ม้าเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็ว เร็วกว่าม้าไม่มีอ่ะ เพราะฉะนั้นมาที่นี่ก็มาเร็ว สำเร็จเร็ว โยมมาช่วยกันหล่อก็สำเร็จเร็ว และโยมจะได้เงินแสนเงินล้านก็ได้เร็ว
สาธุ
เพราะโยมรับถือหลวงพ่อมา
สาธุ
เอาละบัดนี้ได้เวลาแล้วอาตมาก็ขอพูดแค่นี้ก็จะได้เริ่มพิธีสืบต่อไปทำไงต่อ
กราบรัตนาครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเชิญกระบะธูปเทียนนะครับถวายเจ้าพระคุณนะครับหลวงพ่อพระพรหมเวทีทุกคนประนมมือนะครับขณะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อจุดธูปเทียนเราจะถวายชีวิตนะครับแล้วอีกชุดหนึ่งเจ้าหน้าที่จะเชิญถวายหลวงตาครับพุทธังชีวิตตังเม
เอามากระบะเอาไว้ที่เนี่ยเอาไม้ไว้ เอามา
ปูเชมิ ธัมมังชีวิตตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตตังเมปูเชมิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ ครับ กับรัตนาพระเดชพระคุณนะครับพระครูประหลัดประวิตรนะครับและพระใบฎีกาสุพลจุดอีกสองทิศที่เหลือครับ